Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งมารีวิวนะครับ ชื่อหนังสือคือก่อนวันนั้นจะมาถึงนะครับ เขียนโดย พระไพศาลวิสาโลนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่ภรรยาซื้อมา เพราะว่าเหมือนกับทางเพื่อนสนิทภรรยาโพสต์ เรื่องหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คิดว่าเป็นหนังสือที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นการร่วมทำบุญด้วยนะครับ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจในเรื่องของ การร่วมทำบุญนะ แต่ว่าเข้าใจว่าแบบนั้นนะครับคราวนี้ หนังสือเกี่ยวกับอะไรก็ต้อง จะเล่าถ้าใช้ศัพท์ก็คือ palliative care แต่ว่าเป็น ในแนวพุทธเนี่ย palliative care ก็คือ เป็นการดูแลผู้ป่วยในระยะสุดท้าย ซึ่ง ท่านพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลเนี่ยท่านก็เขียนในมุมของพุทธศาสนานะครับ น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ไม่ได้แปลว่า เราต้องอยู่ ในวาระแบบนั้นถึงจะมาอ่านหนังสือประมาณนี้นะครับ ผมว่าทุกครั้งที่ผมได้อ่านหนังสือแนวนี้ บางคนอาจจะไม่ชอบนะ เพราะว่ามันจะหดหู่จังเลยเศร้าจังเลยอะไรเงี้ย แต่ผมว่ามันได้ตกผลึกชีวิตดี ก็เลยเขียน จะเรียกว่าข้อคิดแล้วกันเนาะ เอามาฝากนะครับ ข้อแรกนะครับสำหรับคนที่อยู่ในระยะสุดท้ายของชีวิตเนี่ยการเยียวยาทางร่างกายมีความสำคัญน้อยกว่าการเยียวยาทางจิตใจ วันนี้จริงๆผมมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะที่เกี่ยวกับ palliative care หรือการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองในระยะสุดท้ายของชีวิตเนี่ย เดี๋ยวได้รีวิวนะ แต่ว่าขอพูดถึงคุณหมอนิดนึงนะคุณหมอเป้ซึ่งเป็นคนเขียนหนังสือเล่มนั้นเนี่ยวันนี้มาบุ๊คคลับของผมนะผมอัดวันนี้วันอาทิตย์เนาะท่านฟังตรงวันนั่นคือวันจันทร์ใช่ไหม คือ มันมีกราฟหนึ่งเนาะ ซึ่งตอบถึงเรื่องนี้เลย คือช่วงแรกเนี่ยการเยียวยาทางร่างกายจะเยอะ จิตใจยังไม่ต้องมีอะไร เพราะว่ามันยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้เป็นอะไรมากอะ แต่พอโลกมันดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยร่างกายจะเริ่มทำอะไรได้ไม่เยอะแล้ว ยิ่งผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ย มันแทบจะทำอะไรไม่ได้มากแล้วแหละ แต่เรื่องที่สำคัญคือเรื่องจิตใจครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องคิดว่าการรักษาผู้ป่วยมันไม่ใช่รักษากายอย่างเดียวนะ มันต้องรักษาทั้งกายและใจ แล้วศิลปะมันอยู่ตรงนี้ว่า จังหวะไหนควรกายเยอะใจยังไม่ต้องเยอะ จังหวะไหนควร รักษาใจเยอะหน่อยกายอาจจะไม่จำเป็นต้องเยอะแล้วนะ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่บางทีเราไม่ได้ตกผลึกกันนะครับ บางทีเราก็มีการยื้อชีวิตโดยที่คุณภาพชีวิตมันอาจจะไม่ได้ดีมากหรืออาจจะแย่เลยด้วยซ้ำ แล้วก็ยื้อไม่ได้นานอยู่ดี นะครับกลายเป็นเรื่องของการทรมานไปนะครับ ก็อันนี้ผมไม่จัดใครนะว่าใครจะตัดสินอย่างไรขึ้นอยู่กับ ตัวท่านเองนะบริบทของท่านหรืออะไรเงี้ยก็คงไม่จัดว่าทำไมไม่ทำอย่างนู้นอย่างนี้เพราะว่าแต่ละคนคงไม่เหมือนกัน แต่ท่านพระอาจารย์ไพศาลก็เขียนในหนังสือเล่มนี้แล้วผมตกผลึกมาก็คือ คนที่อยู่ระยะสุดท้ายของชีวิตเนี่ยเยียวยาทางกายสำคัญน้อยกว่าเยียวยาทางใจนะ ข้อ2ครับการเจ็บป่วยและภาวะใกล้ตายเนี่ยเป็นโอกาสแห่งการหลุดพ้นทางจิตใจอันนี้เป็น ศาสนาพุทธของเราเลยนะครับเป็นการยกระดับทางจิตวิญญาณได้ แปลว่าเอ๊ะคนฟังศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาอื่น ใช้ไม่ได้หรอไม่นะครับผมว่า ผมพยายามจะหลีกเลี่ยงศัพท์ที่เป็นศาสนานะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกศาสนาเนี่ย สอนให้คนทำความดีแล้วอยากให้ทุกคนได้ฟังข้อคิดมากกว่าที่จะมาบอกว่านี่เป็นความเชื่อของศาสนาใดศาสนาหนึ่ง อย่างการเจ็บป่วยภาวะใกล้ตายเนี่ยมันคือการที่เราจะได้ตกผลึกชีวิต มุมหนึ่งนะครับ ยกระดับทางจิตวิญญาณได้ถ้าเราคิดได้คิดเป็นคิดออกนะ ซึ่งบางทีมันต้องเตรียมตัวมาตั้งแต่ตอนที่ยังแข็งแรงอยู่ด้วยซ้ำนะครับเพราะจังหวะใกล้ๆจะ เรียกว่าภาวะจะเรียกว่าอะไรนะช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเนี่ย บางทีร่างกายมันอ่อนเพลียมากๆหรือว่าสมองมันไม่ได้แล่นให้เรามานั่งคิดอะไรแบบนี้ได้ง่ายๆอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดได้ก่อน ฝึกความคิดนี้ก่อนก็จะดี ข้อ3ครับเมื่ออยู่ในระยะสุดท้ายของชีวิตเนี่ย ควรน้อมจิตคิดถึงสิ่งที่ยึดเหนี่ยว ความดีที่ได้ทำมาและควรละความห่วงใยและปล่อยวางกับสิ่งทั้งปวงนะ คือมีหลายเรื่องนะอย่างแรกคือ สิ่งที่ยึดเหนี่ยว ถ้าท่านเป็นศาสนาพุทธท่านก็อาจจะมีพระใช่ไหม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธรูปหรืออะไรก็ตามศาสนาอื่นผมก็เชื่อว่าท่านก็จะมี สิ่งที่ยึดเหนี่ยวหรือแม้กระทั่งท่านไม่ได้มีศาสนาใดๆ ท่านก็ต้องมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวแหละ อีกอันนึงนะความดีที่ท่านได้ทำมาในอดีตผมเชื่อว่าทุกคนเคยทำความดีแน่ๆแล้วตรงเนี้ยผมเสริมนะมันเป็นสิ่งที่ตกผลึกแปลว่า ถ้าวันนี้ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนเป็นแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นก็คือแข็งแรงกันอยู่เนี่ย ทำความดีให้เยอะๆเลยครับ มันเหมือนความดีมันเหมือนเงินเนี่ย เรายังสะสมเงินกันเต็มไปหมดเลยใช่ไหมสะสมความดีไว้เถอะ เพราะเมื่อถึงระยะสุดท้ายเนี่ยเราจะจำอะไรได้เยอะๆเยอะแยะเลยความดีไม่ใช่แบบระยะสุดท้ายนึกไม่ออกเลยว่าเราทำดีอะไรบ้างเนาะเพราะฉะนั้นทำความดีไว้เยอะๆเนี่ยมันเป็น ถ้าใช้ศัพท์ศาสนาก็บอกเป็นบุญนะเนาะแต่ว่าในมุมของ เรื่องนี้ก็คือเราจะได้มีสิ่งยึดเหนี่ยวความดีที่เราได้ทำ ส่วนความห่วงใยเรื่องต่างๆปล่อยวางได้แล้วครับ เพราะว่าไม่ช้าก็เร็วนะก็มันต้องสืบมีคนเขาต้องไปจัดบริหารจัดการเองแหละเราไม่ได้อยู่บริหารจัดการอ่ะเพราะฉะนั้นก็รู้จักปล่อยวางด้วย ข้อ 4 ครับ ถ้าสำหรับคนใกล้ชิดนะอันนี้ก็เป็นอีกประโยชน์หนึ่งนะ ถ้าไม่รู้ว่าจะพูดให้กำลังใจผู้ป่วยระยะสุดท้ายอย่างไรเนี่ยไม่ต้องพูดก็ได้ ใช้มือสัมผัสผู้ป่วยด้วยความอ่อนโยน ก็จะช่วยทำให้ผู้ป่วยรับรู้ถึงความรักได้เพราะว่าบางคนเนี่ยพูดไม่เก่ง ก็ต้องยอมรับนะเขาก็ไม่ได้มีแบบทักษะการพูดที่แบบโอ้โหพูดแล้วผู้ป่วยยิ้มออกอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรฮะสัมผัสมือ สัมผัสด้วยความอ่อนโยนนะครับเขาก็รับรู้ถึงความรักเหล่านั้นนะ ข้อ 5 ครับควรบอกความจริงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บให้ผู้ป่วยระยะสุดท้ายรู้ครับ เพื่อเขาจะได้ตัดสินใจล่วงหน้าเพื่อคุณภาพชีวิตของเขาได้ วันนี้คุณหมอเป้ พูดอีกทีนะจริงๆคุณหมอเป้ไม่ได้เขียนหนังสือเล่มนี้นะแต่เผอิญเป็นเรื่องที่ใกล้เคียงกันแล้วมันมีสถิติอันนึงที่น่าสนใจครับ เขาถามคนดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายว่า ควรบอกผู้ป่วยให้รู้ไหม ปรากฏว่า 60% บอกว่าจะบอกแปลว่าอีก 40% ไม่บอกนะ 40% ไม่บอกถามเหตุผล เดี๋ยวรู้แล้วทรุด เดี๋ยวรู้แล้วทำใจไม่ได้เดี๋ยวรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นห่วงเรื่องความรู้สึก งั้นอีกคำถามหนึ่งนะคุณหมอเป้ถามบอกว่า แล้วถ้าเป็นตัวเราเราอยากรู้ไหม ถ้าเราเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้าย 95% อยากรู้ แปลว่าจริงๆแล้วมองใน2มุมนะตอนเราเป็นญาติเป็นคนใกล้ชิดบอกไม่บอกส่วนใหญ่ บอกน้อยบอกไม่บอกเยอะอะ 40% แต่พอเป็นตัวเองนะ อยากรู้เลย จริงๆหนังสือหลายเล่มบอกว่าควรบอกนะครับ เพียงแต่ว่าจังหวะการบอกวิธีการบอกอันนี้ก็ต้องไปศึกษาต่อนะไม่ใช่ว่าบอกแล้วช็อกเลยอะไรเงี้ยก็ค่อยๆพูดค่อยๆบอกนะครับ ข้อ 6 ครับ คนใกล้ชิดกับผู้ป่วยระยะสุดท้ายควรรักษาจิตใจตัวเองให้ดีไม่เศร้าหมองขุ่นมัวสลดหดหู่ สิ่งนี้จะช่วยผู้ป่วยได้มากครับ มันก็ยากนะเข้าใจฮะบอกไม่เศร้าได้ยังไงไม่ขุ่นมัวไม่สลดได้ยังไง นี่ผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะก็เข้าใจได้แต่ว่าถ้าเราพยายามเนาะ ถ้าอยากจะช่วยผู้ป่วยจริงๆเราควรจะมีความสุข หรือมันไม่ถึงกับมีความสุขอะอย่างน้อยๆก็ อย่าไปต่อหน้าผู้ป่วยอะ ถ้าเกิดแบบเจอหน้าแล้วร้องไห้ตลอดอย่างเงี้ยมันก็แบบคือไม่ได้ห้ามนะครับมันเศร้าได้นะครับแต่ว่า ถ้าแบบมันแบบนั้นผู้ป่วยเขาก็สลดนะเขาก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะครับ ข้อ 7 ถึงผู้ป่วยจะหมดสติแต่หลายครั้งเขายังรับรู้และได้ยินหลายๆเรื่องได้ วันนี้ก็มีคำถามเรื่องนี้นะครับกับคุณหมอเป้ ซึ่งคุณหมอกุณามา เดี๋ยวได้รีวิวหนังสือคุณหมอด้วยนะครับ แต่ มีคนที่เขาเคยเป็นโคม่าแบบหมดสติไปแล้วก็มีคนพูดแล้วจริงๆตอนนั้นหมดสติไม่ควรจะได้ยินอะไรแต่เขาบอกเขาได้ยินนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พูดแต่สิ่งดีๆนะถึงแม้ว่าผู้ป่วยเขายังไม่รู้สึกตัวหรือว่าหมดสติไปเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหพูดจาอะไรที่มัน ไม่ดีอ่ะคือต่อหน้าผู้ป่วยเราไม่พูดแหละตอนผู้ป่วยหมดสติก็ไม่ควรพูดนะเพราะว่าจริงๆผู้ป่วยยัง สามารถรับรู้เรื่องเหล่า อาจจะรับรู้เรื่องเหล่านั้นได้ด้วยนะครับ ข้อ 8 ครับความตายน่ากลัวสำหรับคนที่ยึดติดบางสิ่งบางอย่างอยู่ฮะ คือเป็นประโยคที่ตอนแรกอ่านผ่านๆนะ แต่คิดดูคนกลัวตายไหม กลัว ถามว่าทำไมถึงกลัวตาย เพราะว่าเรายังยึดติดอยู่ไง จริง บางคนถามบางคนบอกกลัวตายไหมกลัวทำไม ลูกยังเล็ก จริงๆคำตอบนี้มันแปลว่าอะไรครับ คนนี้เขายังเป็นห่วงลูกเขาอยู่ เขายังยึดติดลูกเขาอยู่ ซึ่งไม่ได้ผิดนะผมไม่ได้บอกว่าการยึดติดผิดนะครับแต่ว่าอ๋อ ความกลัวมันเกิดจากการยึดติด ถ้าเขาไม่มีใครเลยไม่มีใครยึดติดเลยเขาอาจจะไม่กลัวก็ได้นะตายก็ไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหม แต่ว่าโดยธรรมชาติมนุษย์เนี่ยเราต้องมีคนรักอยู่แล้วอะ เราก็จะยึดติดกับหลายๆอย่างเนาะ ก็ให้เรารู้ตัวเราอะที่เรากลัวเนี่ยเพราะว่าเรายังมีความยึดติดอยู่ ข้อ 9 ครับ ไม่มีจริงๆไม่มีการตายนะอันนี้เป็นศาสนาแล้วกันนะ หรือไม่ต้องศาสนาก็ได้นะครับมันก็เป็นปรัชญาอันหนึ่งแล้วกัน เพราะเราไม่มีตัวตนตั้งแต่ต้นแล้วครับ มีแต่การเปลี่ยนแปลงเท่านั้นนะครับจริงมันคือสสารนะ ที่เราบอกว่าตัวเราศาสนาพุทธก็ได้ในพูดแล้วนะตัวเราของเราเนี่ยเขาเรียกว่าคิดเอาเองครับ มันคือสสารทั้งนั้นครับ จริง เพราะนั้นจากสสารที่เป็นตัวตนที่เราคิดว่าเป็นตัวเราเนี่ยมันก็กลายเป็นพลังงานเป็นอะไรก็แล้วก็หลังจากตายแล้วมันก็เสื่อมสลายไปเท่านั้นเองแต่มันไม่ได้หายไปนะมันก็เป็นพลังงานรูปแบบอื่น ข้อ 10 ครับ การตายเป็นบททดสอบที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้น จึงควรต้องมีการเตรียมตัว จริงๆมีแม้กระทั่งหลักสูตรสอนเรื่องการเตรียมตัวตายเลยนะครับ ผมก็ไม่เคยเข้านะแต่ว่าสมาชิกในบุ๊คคลับผมเนี่ยก็เคยบอกเคยเล่าให้ฟังนะว่า ไปเข้าแล้วก็ดีนะตอนแรกๆก็รู้สึกว่าพูดถึงเรื่องตายมันเป็นเรื่องหดหู่เรื่องที่ไม่อยากฟังอะไรเงี้ย แต่ก็สุดท้ายก็ไปเข้าแล้วก็รู้สึกดีครับ เราไม่ได้ คือหลายอย่างเนี่ยขนาดแข่งกีฬาเนี่ยจะไปแข่งโอลิมปิกเนี่ยเรายังแบบซ้อมโหไม่รู้จักเท่าไหร่ถูกไหม แต่ว่าการตายเกิดขึ้นครั้งเดียวนะ ไม่ลองเตรียมตัวกันหน่อยหรออะไรเงี้ยพูดแบบนี้ไม่ได้แบบว่าให้อีกครั้งนะครับ ให้เศร้าหมองให้รู้สึกแย่อะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับอยากให้ตกผลึกกับชีวิตเท่านั้นเองครับ ถ้าตอนนี้ยังไม่พร้อมไม่อยากเตรียมตัวอาจารย์ไม่อยากพูด ก็ไม่เป็นไรก็ข้ามมันไป ข้อ 11 ครับ อันนี้สำหรับคุณหมอและพยาบาลนะครับ หรือบุคลากรทางการแพทย์แล้วกันนะครับ ความสำเร็จของคุณหมอและพยาบาลไม่ได้วัดจากความสามารถในการยื้อชีวิตผู้ป่วยให้ยาวที่สุดเท่านั้นนะ แต่วัดว่า จะทำอย่างไรให้ผู้ป่วยตายได้อย่างสงบและมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดก่อนตาย คือถ้าเป็นยุคสมัยก่อนนะที่เรายังไม่ค่อยพูดถึงการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองหรือ palliative care เนี่ย คุณหมอพยาบาลก็พยายามทำเต็มที่นะรวมทั้งญาติๆด้วยที่จะยื้อชีวิตให้ยาวที่สุด ผมพูดแบบนี้ก่อนนะครับว่าการยื้อชีวิตให้ยาวไม่ได้ผิดนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นว่างั้นปล่อยตายหมดไม่ต้องยื้อรักษาเต็มที่ฮะ แต่ถ้ามันมากจนเกินไปแล้วมันไม่เริ่มไม่มีประโยชน์อ่ะ คือ อ่ะถ้าสมมติทำแบบนี้มันมีความเจ็บปวดมากแล้วก็อยู่ได้ต่ออีกเดือนนึงเงี้ย หรืออยู่ได้ต่ออีก2สัปดาห์เงี้ยหรือแม้กระทั่งหลักวันเนี่ย ไม่รู้จะทรมานเพิ่มขึ้นอีก2สัปดาห์ทำไมอ่ะ เพราะสุดท้ายก็ตายอยู่ดีถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันถึงจุดที่เราอาจจะต้องวัดความสำเร็จของคุณหมอไม่ใช่แค่ว่าจะยื้อได้นานเท่าไหร่นะแต่ว่าทำอย่างไรให้เขาตายอย่างมีความสุขสงบมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่างหาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดนะครับที่ไม่รู้นะครับก็ลองฟังกันดูนะครับ ข้อ 12 นะครับเวลาคุณคนบอกว่าตายดีคืออะไรครับ การตายดีเนี่ยคือการตายที่ไม่เจ็บปวดทุรนทุราย ซึ่งต้องขอบคุณนะฮะว่า จะเรียกว่าเทคโนโลยีหรือว่ายาหรือว่าความก้าวหน้าทางการแพทย์ในปัจจุบันเนี่ย เราเกือบจะได้เรียกได้ว่าเราสามารถลดความเจ็บปวด ลงได้เยอะมากนะครับ มันเป็นโรคเนี่ยมันมีความเจ็บปวดแต่ว่าเขามียาแก้ปวดเขามีมอร์ฟีนเขามีการทำให้หลับไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราต้องบอกว่าพวกเราโชคดีที่เราเกิดขึ้นมาในยุคนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดเราเกิดมาในสัก200ปีที่แล้วเนี่ยมันเลือกไม่ได้เลยนะครับว่าจะไม่เจ็บปวดอ่ะ คือแบบมันไม่มียาแก้ปวดอ่ะมันยังไม่มีวิธีการรักษาที่ไม่ให้เจ็บปวดอ่ะ แต่ตอนนี้มันมีทางเลือกตรงนี้แล้วนะครับ อ่ะถัดไปคือแวดล้อมด้วยความรักและความอบอุ่นอันนี้ผมว่าเราต้อง สร้างสิ่งนี้ขึ้นตั้งแต่ตอนเรา แข็งแรงอยู่ ความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะตอนนี้ พยายามรักษาไว้ ใครไม่ดีกลับไปดีกันเถอะกับคนที่เรารักอ่ะเนาะ เพราะว่าเราก็อยากจะอยู่แวดล้อมกับคนกลุ่มนั้น ไม่โดดเดี่ยวอ้างว้างนะ เราอยากจะมีคนอยู่ข้างๆเรา แล้วก็สุดท้ายอย่าไปยึดติดอะไรนะครับสภาวะจิตใจโปร่งเบา ผมเน้นอีกทีนะครับทั้งหมดไม่ได้แปลว่าจะต้องมานั่งรู้จักเรื่องเหล่านี้ ตอน จะเรียกว่าระยะสุดท้ายแล้วไม่ใช่ ตอนนี้เรา ถ้าใครไม่ชอบเรื่องความตายไม่ชอบเรื่องการพูดถึงเรื่องพวกนี้ก็นึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะอย่างเมื่อกี้ที่ผมพูดนะทำไงให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีทำยังไงให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีทำไงให้เราทำความดีเยอะๆมันก็สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องนึกถึงความตายก็ได้นะครับ ก็เอามาฝากนะครับสำหรับหนังสือเนาะผมไม่แน่ใจว่าจะมีจำหน่ายยังไงแต่เสิร์ชได้นะก่อนวันนั้นจะมาถึงท่านพระอาจารย์พระไพศาลวิสาโลนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ โอเคครับแล้วเราพบกันในสดถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.